ขอโทษนะครับที่ตอบช้านะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ อันนี้ขอโทษนะครับ ขออภัยมากๆนะครับ เพราะว่า อันนี้ผม เอ่อ ได้ครับได้ได้ ขอโทษจริงๆนะครับที่ช้านะครับ เอ่อ เอาครับ ส่งในคอมเมนต์ครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ ดู เอ่อ ดูนะครับที่ <laughs> แต่ละพิมพ์แต่ละอย่างนะครับ นี่ครับ อันนี้พูดแบบป่วนนะครับพรุ่งนี้ แบบพิมพ์ป่วนมากเลยนะครับ ผมมากครับ ที่กดติดตามนะครับ ขอโทษนะครับที่ช้านะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ เอ่อ ยุ่งนะครับ ไปโรงเรียนแล้วก็ ไม่ค่อยได้มาดูคลิปนะครับ อุ๊ย อุ๊ย ตาม อุ๊ย อ๋อ นี่ผมจำได้อยู่ที่เขามาคอมเมนต์ตอนที่ผมยังนี่นภัสพาเล่น โอ้โห แล้วตำรวจพวกนี้ อ่านี่สองช่องเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาถึงวันนี้ได้ ผมไม่เคย ไม่เคยแบบ รู้มาก่อนว่าผมจะมีวันนี้ได้นะครับ ผมขอโทษนะครับบางทีก็
วันนี้นะครับ มาสร้างรหัสฟาร์มใหม่ ใครที่อยากได้รหัสนี้ผมจะแจกนะครับ แต่ว่าผมจะทำเรื่องตันก่อนมีกีตาร์บุ๊กมีอะไรนะครับ
นี่ครับ คนนี้ อืม แอดได้นะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ให้กำลังใจมาถึงวันนี้นะครับ ผมจะทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน ขอบคุณมากครับ